แพงด้วยใส่ก็ยังไม่ได้ใส่ขอถือโอกาสใส่สักทีเถอะตกบันไดเพราะคู่นี้มาแล้วนะครับเพราะว่าบันไดมันเล็กกว่ารองเท้า สวัสดีครับหมอรัสภูมินะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมามีคนไข้นะครับถามไปเลยว่าหมอใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรตอบยากเลยครับเพราะว่ามันมีหลายคู่เลยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าหลายๆคู่นี้ให้ดูนะครับ Louis Vuitton Balenciaga Adidas Nike ก็มีนะครับแล้วก็มียี่ห้ออื่นอีกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามียี่ห้ออะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อันนี้เป็น Louis Vuitton นะครับอันนี้ซื้อที่อังกฤษนะครับซื้อที่ลอนดอนนะครับคู่นี้จริงๆแล้วตอนแรกมาสภาพดีกว่านี้ทีนี้เนื่องจากเป็นหนังครับแล้วพอดีวันนั้นเดินฝนฝนตกโดนฝนเข้าไปเลยสภาพเย็นแบบนี้ก็เลยต้องซื้อคู่ใหม่ครับก็ที่มันคล้ายๆกันก็คือคู่นี้อาจจะหนังต่างกันนะครับหนังไม่เหมือนกันก็เลยเลือกที่มันโดนน้ำได้อันนี้โดนน้ำได้ปลอดภัยลื่นนะครับไม่มีปัญหาใส่ทำงานได้ใส่เป็น casual ก็ได้ทำงานในคลินิกทำงานในโรงพยาบาลก็ได้แต่ตอนแรกคู่นี้สวยมากเลยอ่ะพอมันโดนน้ำแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ไปละ จริงคู่นี้สวยกว่าแต่คู่นี้มันทนกว่าหนังมันโดนน้ำได้
จะจะทิ้งคู่นั้นไหมคะ
ไม่ไม่ฮะยังใช้อยู่ ยังใช้อยู่ครับ อ่ะคู่ต่อไปนะอันนี้คู่นี้น่าจะเป็นคู่ใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบาลองนะครับ Triple S นะครับสีใหม่นะครับเพิ่งซื้อมานะครับจริงๆใส่ข้างในสบายแต่มันหนักมันหนักมากนะครับใหญ่มากถ่ายรูปมานี่ขาใหญ่กว่าหน้าขาใหญ่กว่าตัวนะครับตกบันไดเพราะคู่นี้มาแล้วนะครับเพราะว่าบันไดมันเล็กกว่า จากการใส่ครั้งแรกเลยตกบันไดครับถือกระเป๋าเดินทางด้วยกระเป๋าหนักมากหล่นหล่นมาทั้งกระเป๋าทั้งคนเลยครับใส่ทำงานจริงก็พอได้นะครับเบอร์สี่สิบสามนะครับใครจะซื้อมาให้ก็เบอร์สี่สิบสามนะครับ
คู่นี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกมันประมาณ สามหมื่นห้าพัน เหลือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ลดราคาเพราะค่าเงินไทยแข็งขึ้นไงทางช็อปเขาเลยลดราคาเขาบอกว่าเป็นนโยบายเขาลดราคาตามค่าเงินนี่ช็อปไทยไงแต่ถ้าไปดู Airport ก็ตก สองหมื่น กว่านะแต่นั่นนั่น ex VAT ไม่มี tax นะครับก็ตก สองหมื่น กว่าบาท คู่ต่อไปนะครับอันนี้สีขาวล้วนแต่ด้านหลังเนี่ยจะมียี่ห้อ Louis Vuitton อยู่ด้านหลังนะครับเป็น sneaker หุ้มข้อใส่ไปทำงานด้วยนะครับออกงานด้วยลุยมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันดำสีขาวดำง่ายใส่สบายพอสมควรนะครับใส่ได้ครับไม่อึดอัดแต่ limited นะครับไม่ได้หาง่ายๆแล้วครับ
อันนี้หมอได้สปอนเซอร์หลุยส์วิตตองไหมครับ
เดี๋ยวจะขอเดี๋ยวจะขออยู่เนี่ยฮะ Louis Vuitton นะฮะอย่าลืมมาสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อจะได้มีคู่ใหม่ๆนะครับมาโชว์ด้วยนะ Kenzo นะครับคู่นี้ถามว่าเพราะอะไรสวยชอบชอบสีมันมีสีน้ำเงินสีแดงมีลายเสือด้วยบ่งบอกความเป็น Kenzo นะครับราคาถ้าจำไม่ผิดมันตกประมาณ แปดเก้าพัน นะครับอันนี้ไปได้ที่ไต้หวันนะครับที่ช็อป Kenzo ไต้หวันแล้วที่สำคัญคือใส่สบายครับมันไม่หนักสามารถใส่วิ่งคือจริงมันคงไม่เหมาะวิ่งออกกำลังกายนะแต่ว่ามันสามารถที่เกิดมีน้ำท่วมโลกเกิดมีอะไรยังสามารถจะวิ่งทันก็คู่นี้นะครับจะเอาคู่นี้ไปเลยนะครับใส่ได้ง่ายนะครับใส่ไม่ยากถอดเข้าถอดออกก็ง่ายด้วยสวยด้วยอีกถูกใจชอบด้วยคู่นี้นะครับก็เป็น Diadora นะครับจริงๆไม่ได้ยับเยินนะสีมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่อยู่ในตู้กระจกเลยแต่คนไปใส่นะคนก็เข้าใจว่าสกปรกตลอดเลยนะคนนึกว่าหมอนี่สกปรกมากใส่สมุกสมันแต่จริงเปล่าที่ใส่บ่อยก็จริงแต่มันไม่สีมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่กำเนิดเลยเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าสีโดยรวมมันสวยดีก็เลยก็เลยชอบซื้อมาคู่นี้ก็ตกประมาณ แปดพัน บาทครับใส่ได้เรื่อยๆครับคู่นี้ อันนี้ก็จะเป็น sneaker แบบออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Nike Air Max วี เอ็ม นะฮะ สวยดีนะครับ สีดำมันก็เข้าได้ทุกเทศกาล ก็เลยใช้สีดำสีฟ้าสวยดีครับ อันนี้ไปซื้อที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าไปประชุมของ Allergan สำหรับคนที่เป็นแพทย์ที่ฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ หมอประมาณ สี่สิบ คนจากทั่วโลกที่คัดเลือกเฉพาะที่เป็น speaker ระดับ global นะ เมืองไทยก็มีหมอคนเดียวนะที่ไป ก่อนกลับได้คู่นี้มานะครับ ก็เห็นว่าสวยดีด้วย ส่วนหนึ่งก็คือสวยดี ใส่สบายแน่นอน อันนี้ออกกำลังกายก็ได้ด้วย เป็นทั้งเรื่องของออกกำลังกาย เป็นแฟชั่นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกคู่นี้สมเหตุสมผลดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากตกประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนี่เองนะครับ
คู่ไหนที่บ่งบอกตัวตนคุณหมอมากที่สุด
คู่ไหนใช่ไหมครับ บอกว่าบ่งบอกความเป็นหมอรัสภูมินะ ก็เป็นคู่นี้เลยจริงก็ใส่บ่อยอีกคู่หนึ่งนะครับ Louis Vuitton อีกเหมือนเดิมนะครับ limited ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเทาเงินขาวนะครับ ที่เรียกว่าไปได้ทุกเทศกาลทำงานก็ได้ ไปเที่ยวก็เหมาะออกงานก็ดีนะครับ เรียกว่าไปได้ทุกที่ทุกงานทุกกาลเทศะก็เลยคู่นี้เลยนะครับ ใส่ได้สบายแล้วก็ไม่อึดอัดนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบหุ้มข้อนะครับ ไม่แพงมากนะครับ เรียกว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เหมือนกับที่รัสภูมิคลินิกนั่นเอง ราคาสมเหตุสมผลนะฮะมูลค่าเรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวครับ
แอบขายเบาๆ
ไม่เบาแรงเลย
คู่ไหนที่ซื้อมาแล้วยังไม่เคยใส่บ้างคะ
เข้าไป
คู่นี้เลย คู่นี้ยังไม่เคยใส่เลยสักครั้งเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่เพราะไม่รู้จะใส่ไปไหน มันใส่ยากทำงานก็คงไม่เหมาะจะไปงานต้องงานที่แบบว่าไม่ค่อย formal อะครับที่ผ่านมาแบบที่ไม่ค่อย formal จะมีน้อยส่วนจะเป็น formal ซะมากกว่า จะไปขึ้นเวทีบรรยายรองเท้านี้ก็คงไม่เหมาะอีกนะครับก็เลยหาโอกาสใส่ยากครั้นจะใส่ไปเที่ยวก็ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวจะยัดใส่เข้าไปในกระเป๋าโหลดก็กินพื้นที่อีกใส่ยากแต่พยายามจะหาโอกาสใส่อยู่นะครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่แพงที่สุดด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับคู่นี้ก็เกือบ เจ็ดหมื่น ครับ ซี เอฟ ไหม F ไหม
ขอยืมรองเท้าเวลารถได้ไหมคะ
ขอเอารถมาดาวรองเท้าได้ไหม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รายการ Doctor Day Out นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับเรื่องรองเท้าที่หมอมีอยู่เนี่ยนะครับ มาให้ชมแล้วคราวหน้าใครอยากจะแนะนำว่าควรจะไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ใครให้ความเห็นมาแล้วบังเอิญตรงกับที่เราจะทำคราวหน้าได้รางวัลไปเลยนะครับ ฟรีๆ Laser ที แอล นะครับ ช่วยยกกระชับใบหน้ามูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีๆ หนึ่งรางวัลเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเช็คดูนะครับว่าใครที่แนะนำมาได้ตรง และใครมีความเห็นอะไรยังไง คอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับ แชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้าครับ วันนี้นะครับก็เป็น หนึ่ง วันของ Doctor Day Out นะครับ วันนี้ก็ได้มาวิ่งนะครับ วันนี้ได้โอกาสก็คือใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะเป็น Adidas Ultra Boost อันนี้คือย่อมาจาก Human ทำมาเพื่อรณรงค์เรื่องของการเขาเรียก anti การกีดกั้นทางทางเชื้อชาติอะพูดอย่างนั้นนะฮะก็เป็นอันหนึ่งที่ออกมาวิ่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเข้าฟิตเนสบ้างก็จะเป็นใช้คู่นี้นะครับ ก็สลับกับอีก สามสี่ คู่นะครับที่มีโอกาสที่จะได้ไปออกกำลังกายครับผม